แม่ฉันต้องได้ต้องโดนนะวันนี้คอนเซปต์คอนเซปต์คอนเซปต์ของเค้กก้อนนี้ต้องได้ต้องโดนไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะคะติดไว้ก่อนอันนี้ติดไว้ก่อนนะคะ แบบนี้พันเอาไว้ก่อนเค้กก้อนนี้คือด้านในตรงนี้นะคะเป็นกล่อง สำหรับดึงเงินเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดึงเงินเรียบร้อยแล้วนะ อันดับแรกก็คือเงินปึกๆแบบนี้ เงินปึกๆแบบนี้เราทำยังไงเราทำโดยคืออันนี้เราต้องมีภาพปริ้นนะเป็นภาพปริ้นที่ปริ้นบนแผ่นน้ำตาลไอซิ่งเนาะแล้วก็เครื่องปริ้นก็จะเป็นเครื่องปริ้นแบบที่เราใช้ปริ้นงานนี่แหละแต่หมึกจะเป็นหมึกที่กินได้แล้วก็กระดาษก็เป็นกระดาษที่กินได้นะคะทุกคนเราก็จะทำเป็นก้อนสี่เหลี่ยมสีขาว เอาฟอนดอนมาทำเป็นก้อนสี่เหลี่ยมสีขาวแล้วเราก็แปะเงินเข้าไปข้างบนนะคะแล้วเราสับๆข้างๆหน่อยนิดนึงให้มันมีแบบความเป็นชั้นของตัวเงินแบบนี้นะทุกคนอันนี้คือวิธีการทำตัวเงินเงินเสร็จแม่ชอบอะไรคะแม่ชอบทองค่ะพี่แม่ชอบทองค่ะใช่ใครก็ชอบทองนะคะนี่ทองเราก็ทำเป็นก้อนทองเลยจะเอากี่บาทก็ทำไปเลยจะเอากี่บาทก็ทำไปเลยเท่านั้นนะทุกคน นะไซส์ใหญ่ๆหน่อยไอตัวกดตรงนี้เป็นตัวกดตัวอักษรเป็นตัวปั๊มนะคะก็เอามาปั๊มเป็นคำว่าโกก็ได้ให้เราแบบรับรู้ได้นะคะว่าเป็นเงิน ส่วนตรงนี้คือ อ่าอันนี้เป็นเหมือนอารมณ์เหรียญดอลลาร์นะทุกคน <laughs> อารมณ์เหรียญดอลลาร์เนาะพอเราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ต้องมา ปัดสีทองนะปัดสีทองใช้อะไรปัดก็เหมือนเดิม ใช้ตัวผงทองพวกนี้ปัดนี่ผงทองพวกนี้นะคะในการปัดแม่ก็ชอบอันนี้ด้วยนี่ แม่ชอบตองแหม่ม <laughs> แม่ชอบตองแหม่มด้วยนะคะเราก็เตรียมตองแหม่มไว้เลยเอาไว้แต่งเค้กให้แม่นี่เห็นไหมตองแหม่มนี้ก็ได้มาจากการปริ้นนะคะปริ้นปริ้นใส่แบบว่า เออใส่น้ำน้ำตาลไอซิ่งเหมือนกันเนี่ยแหละเหมือนกับเงินต่างๆเนาะ ตองแหม่มยังไม่พอแม่ชอบอะไรอีกแม่ชอบชิปเนี่ย <laughs> แม่ชอบชิป ชิปก็จัดมาเลยแบบนี้ ทุกสิ่งอย่างที่แม่ชอบบอกแล้วว่าเราต้องมีนะชิปเราก็ทำน้ำตาลฟอนดอนวงกลมนี่แหละตามสีของชิปเนาะแล้วเราก็เอาชิปเอาลายชิปเนี่ย มาปริ้นวางด้านบนได้เลยนะคะแล้วก็ตัดเป็นทรงวงกลมให้มันเท่าๆกันค่อยๆทำไปทีละนิดนะถ้ามันไม่กลมมันก็จะไม่สวยค่ะอ่านี่แม่ชอบอันนี้ <laughs> แม่ชอบลอตเตอรี่ค่ะลอตเตอรี่ต้องมาทุกอย่างมาแล้วลอตเตอรี่ต้องมานะคะ ลอตเตอรี่เราจะทำแบบนี้เอาไว้ทำเป็นก้าน เอาไว้แต่งแบบทรงสูงเนาะข้างล่างมันมีของเยอะแล้วเนี่ยพวกเนี้ยแต่งข้างล่าง อันนี้ค่ะอันนี้คุณแม่อันนี้คุณแม่คุณแม่อารมณ์แบบว่าโอ้ฉันนอนสบายฉันเสพสุขอยู่บนกองเงินกองทองแบบนี้ไปปาดเค้กกันนะปาดเค้กก้อนนี้แล้วเราก็จะแต่งเค้กก้อนนี้นะคะ ปูจะติดเอ่อเปลวทองไปนิดนึงนะคะ เพื่อความแบบว่า เพื่อความ อลังการ ติดไม่ต้องเยอะ ติดบางๆแบบนี้ แม่นะคะ คุณแม่ผู้แบบว่า นอนบนกองเงินกองทองก้อนนี้นะ เราก็จะย้ายแล้ว คุณแม่นะคะ คุณแม่วันนี้ใส่ชุดผ้าลูกไม้สวยงาม ถ้าใครอยู่ในคอร์ส จะรู้แน่ๆว่าผ้าลูกไม้มาได้แต่ใดมา อ่า วางไปก่อน แล้วก็หาแกนให้มันเจอ หาแกนให้เขาเจอให้ได้นะคะ เดี๋ยวขอหันมาหน่อย ปึ๊บ อืม แบบนี้ คุณแม่วางไปก่อน คุณแม่อย่าบังป้ายนะคะ เฮ้ เห็นไหม เดี๋ยวปูจะให้ดูหน้าคุณแม่เห็นไหม หน้าคุณแม่จะมีรอยเหี่ยวรอยย่นบ้างนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าเราก็ทำให้เหมือนนิดนึงเนาะ คุณแม่ห้ามหน้าตึง <laughs> โอเค แบบนี้เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะทำต่อไปเราก็คือจะแต่ง โอเคทางนี้เหมือนเดิม ด้านหลังแบบนี้ปูจะวางตัวพวกนี้ วางเงินลงไปทับ ไอเดียวันนี้จบไปแล้วนะคะจบไปแล้วเนาะสำหรับคุณแม่นะคะลองเอาไปทำกันดูเนาะวันนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอหัวใจรัวๆมาตอนจบนะคะแล้วเดี๋ยวเอาไอเดียในการทำเค้กแบบอื่นๆมาให้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ